เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าผู้หญิงจะทำได้ไหม ประกอบล้อก่อนนะคะ เอาจุกน้ำมันนี้ออกก่อน เรียบร้อย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวปั๊มลมลูกสูบแบบขับตรง DELTA HYBRID รุ่น ดี เอ สองเจ็ดสองห้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าผู้หญิงจะทำได้ไหม งั้นเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งาน อันนี้หม้อกรองอากาศ ส่วนตัวนี้คือยางกันสะเทือน อันนี้คือตัวหายใจค่ะ แล้วก็นี่ล้อปั๊มลมนะคะ งั้นเรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ เริ่มจากประกอบล้อก่อนนะคะ ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดขันให้แน่น ล้ออีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ เรียบร้อย ตัวหายใจใส่ไว้ตรงนี้นะคะ เอาจุกน้ำมันนี้ออกก่อน เสร็จแล้วค่ะ อ๋อ อย่าลืมใส่หม้อกรองตัวนี้นะคะ เรียบร้อย แค่ตึงๆมือก็พอนะ มีน้ำมันเติมมาให้แล้ว ระดับน้ำมันควรจะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของตาแมว มีปุ่ม overload ด้วย ส่วนตัวนี้นะคะ คือตัวปรับแรงดันลมนะคะ มีเกจมาให้ตั้งสองตัวแน่ ทางออกลมมีสองจุดนะคะ จุดนี้คือบอลวาล์วและจุดนี้คือข้อต่อสวมเร็ว ถังลมทนแรงดันได้ สิบสามจุดสอง บาร์ ตำแหน่งนี้คือปิดเครื่องนะคะ อันนี้ on ค่ะ พร้อมใช้งานได้เลย แค่นี้ปั๊มลม DELTA HYBRID ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยเรียบร้อยใช้งานง่ายแค่นี้เอง ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากติดตามปั๊มลมเดลต้า และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ